ฮัลโหล สวัสดีครับท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีและน้องๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ผม MAXEMAS ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ของเรากันอีกครั้งกับเกม Minecraft ผจญภัยตามล่าสมบัติ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับนะครับ ที่ เราสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คือ ฟาร์มไก่แล้วก็ฟาร์มวัวนะครับที่ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมานะครับเพิ่มเติมนะครับทำฟาร์ม เลี้ยงแกะกันดีกว่านะครับ ต่อกันที่ฟาร์มเลี้ยงแกะ เอาให้ครบเลยก็แล้วกันนะครับ ขอปรับพื้นที่อีกรอบ ก็จะใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับเป็นหลักเลยนะครับสำหรับทำฟาร์มนะครับต่างๆของเรานะครับ โอเคนะครับเคลียร์เรียบร้อย น่าจะได้แค่ฟาร์มเดียว นี้วัวอันนี้ไก่ นี้ ขาดหมูกับ แกะนะครับ ฟาร์มแกะ ฟาร์มเลี้ยงหมูตัดตรงนี้เลยนะครับเคลียร์ต้นไม้ อีกรอบหนึ่ง นี่ปึ๊บปั๊บ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เอาเฮ้ย ผิดแผนนะครับผิดแผนนะครับ ต้องขุดเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ไม่ควรต่ำกว่านี้นะครับให้อยู่ในเลเวลนี้ น่าจะโอเคกว่านะฮะ ต้นไม้เพียบเลยแถวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เคลียร์บริเวณนี้นิดนึงอีกรอบนะครับ ให้มันกว้างขึ้นอีกสักหน่อยนะครับ โอ้โหเอาเรื่องแฮะ <laughs> โอเคนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้รั้วไม่พอนะครับมีน้อยนะครับเดี๋ยว เราต้องคราฟเพิ่มมีเหลือแค่เท่าไหร่เองเนี่ย20 กว่าชิ้นเองนะครับไม่พอแน่นอนนะครับ ตรงนี้ นั้นวางก่อนแล้วกันนะครับไม่พอแล้วเดี๋ยวเราค่อย ไปคราฟเพิ่มนะฮะ ขนาดกว้างเท่าตัวที่แล้วนะครับ ปึ๊บนะไม่พอนะครับ ไปแล้ว โอเคนะครับ ตรงนี้ โอเคเอา เรียบร้อยนะครับ ประตูเอาบริเวณไหนดีประตู ฟอบฟอบฟอบ ประตูเปิดบริเวณนี้น่าจะ work นะครับ แต่ประตูเราหมดพอดีนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับพระอาทิตย์ตกดินอีกรอบแล้วนะครับ เรากลับไปที่บ้านก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไป craft นะครับ อุปกรณ์ craft ประตูนะครับเพราะว่าประตูเราหมดนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ โอเค ดูซิ กินอีกรอบนะครับ หมดเร็วเหลือเกินนะครับเบอร์รี่เนี่ย เรามีข้าวนะครับโอเคมีข้าวตัวนี้มีอยู่4ในชีสมีเพิ่มไหมมี6เป็น10นะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับครับขนมปังกินกันดีกว่านะครับสักอันนะครับที่เหลือค่อยเก็บไว้นะครับ จะกินขนมปังตอนนี้นะครับโอ้โหจะชิม นี่ครับขนมปังชิ้นแรกของเรานะครับ อ่ะอีกสักชิ้นแล้วกันนะครับ ชิ้นที่2ขนมปังนะครับ สบายแล้วตอนนี้เรามีนะครับอาหารเพิ่มคือขนมปังนะครับนอกจากเบอร์รี่นะครับตอนนี้เรามีขนมปัง ไม่ต้องกลัวอดตายแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราครับ อุปกรณ์เพิ่มก็แล้วกันนะครับอันนี้ยังขาดอยู่นะครับ อันนี้เก็บนะฮะ นี่ไม่จำเป็นตอนนี้นะครับ อันนี้บล็อกนี้นะครับสวยดีนะครับ ไม่เป็นไรยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ทำรั้วขอรั้วนะครับตอนนี้ต้องการรั้วด่วน มา7นะครับ 19ยังไม่พอแฮะ นี่ไม้อะไร ลองดูนะครับไม้สติ๊กไม่พอ20ปั๊บ นี่โอเค28นะครับแล้วก็ ประตู1อัน ไม่พอนะครับ ขอประตูอีก1อันนะครับเพิ่มโอเค2อัน โอ้โหตอนนี้เรานะครับครับ บุ๊กชีตได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำ โต๊ะ enchant นะครับเพราะว่าตอนนี้ทำ bookshelf ได้แล้ว ตู้หนังสือนะครับโอเคตอนนี้ขาด ทอสนะครับ ขอถ่านอยู่ไหนถ่านไปได้หมด นี่นะครับถ่านเราเหลือเยอะนะครับไม่ต้องกลัว ถ่านอยู่ไหน เราต้องการทอสด่วนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับโอ้โหด้านนอกซอมบี้นะครับ เพียบเลย โอเคนะครับ ไม่จำเป็นเก็บก่อนนะครับวันนี้ดินนะฮะ อันนี้มีเม็ดข้าว เพื่อนบ้านเรานะครับ เพื่อนบ้านที่ไม่อยากเจอนะครับเพียบเลย ครับหาอะไรทำแก้เซ็งกันก็แล้วกันนะฮะโอเคมาเลยเพื่อน นายนี่บ้านเรา ลองดูนะครับลองดู โอ้โหตีตบแรงเว้ย นายตบแรงแมงมุมนะครับด้านโน้นนะครับ ก็บอกแล้วนะครับว่าแถวนี้บ้านเรานะครับมาทำไมเพื่อน เรียบร้อยขอบคุณมากครับพี่ไมค์ครับนะครับโดนไป หลอดเลือดลดไป1หลอดเลือดโอ้โห ตัวนั้นไม่อยากอยู่ใกล้ครับ พี่น้องถอยดีกว่าไม่กลัวนะครับแต่ว่า ไม่อยากให้มันระเบิดแถวนั้นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเสียของนะครับ เสียเวลานะครับอ๋อปักท็อตนะครับเพิ่มความสว่างหน่อยแล้วกัน ป้องกันมันเกิดนะครับเพราะว่า มันชอบสถานที่นะครับ ที่ไม่ค่อยมีแสงนะครับมันเกิดแน่นอนนะครับตรงไหนไม่มีแสงสว่างเนี่ยมันเกิดนะครับเราต้อง เพิ่มแสงสว่างให้มันได้เยอะนะครับป้องกันมันเกิดนะครับ อันนี้ไม่กลัวนะฮะ ซอมบี้เนี่ย บอกเลยชิวๆชิวๆนะฮะ <laughs> ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเอามา ให้สองเลยมาเข้าแถวมาเลย ตบทีละสอง ตบทีละสอง ตบทีละสองบอกแล้วโอเคเคลียร์นะครับ กระดูกนะครับตอนนี้เราก็มีนะฮะ ที่จริงนะบอกไว้ตั้งแต่คลิปก่อนนะครับว่า จะพาทุกท่านนะไปชวนน้องหมานะครับมาเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวไป ด้านโน้นมีน้องหมาเดี๋ยวว่างตอนกลางวันแล้วเดี๋ยวไปนะครับ ปักทอดก่อนนะครับบริเวณนี้มืดมากนะครับ เพิ่มแสงสว่างหน่อยนะครับด้านนี้นะครับโอ้โหเพียบเลย นายเนี่ย นายพูดไม่ฟัง บอกว่าอย่ามา แถวนี้บ้านเรา โดดใส่เลยเฮ้ย เฮ้ย แน่ มา อยากบวกก็มาเชิญนะครับ มันบ้านเราเนี่ย พี่เกียวเห็นเราเว้ย ไม่เป็นไรนะครับพี่เกียวปล่อยพี่เกียวไปก่อนนะครับ ขอกินแป๊บนะครับ โอ้โหมันมอง ตามันดีมากเลยมองไกลๆมาก อุ้ย ที่จริงนะมีโล่นะบอกไว้ก่อนนะ มา โอ้มันยิงเราหลายดอกเลยเว้ยต้องหลบก่อนนะครับ เลือดลดเลือดลดนะครับ เอาอีกทีสิ นี่ ระยะประชิดประชิดก่อน ขอประชิดประชิดแล้วก็ตบนะครับ เอ้ยเกือบไม่รอดนะครับลดไปนะฮะ หัวใจ ลดไปเหลือ3ขีดกันเลยทีเดียวนะครับชุดนี้โอ้โห บอกไว้ก่อนเลยบ้านเราบ้านเรานะฮะไม่มีโอกาสนะครับมาบวกอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่หลายคลิปแล้วนะครับไม่ว่างเลยทีเดียวนะครับ แหม มันเขี้ยวนะฮะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเช็คแป๊บนะครับ เบอร์รี่เราเหลือน้อยเลยนะครับกินกันไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ ขอ reset เลือดหน่อยขอเช็คดูนะครับว่าได้อะไรบ้างโอ้ drop กระดูกมาให้แค่ชิ้นเดียวนะครับ โอ้โดนไปตั้งเยอะนะครับคุ้มไหมเนี่ยโอ้โห drop กระดูกให้เราชิ้นเดียวนะครับ โอเคนะครับเก็บก่อนนะครับ มานะครับ แต่ผมเมื่อกี้นะมันแปลกมากนะครับโล่ผมไม่ทำงานนะครับเป็นเพราะอะไรวะ อ๋อต้องคลิกเมาส์ขวานะครับ อย่างนี้นี่เองแต่เมื่อกี้ก็ลองคลิกมันก็ไม่ได้นะครับไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคนะครับสว่างแล้วตรงนี้นะครับ ก็เล่นซะจนสว่างคาตาเลยนะครับ สุดยอดมากวันนี้นะครับ ไฟอะไรกันสุดยอดเลยนะครับ เอามาต่อนะครับเราทำอะไรค้างไว้นะครับด้านนู้นยังไม่เรียบร้อยเนาะ เรากลับมานะครับครับเพิ่มนะครับ คือ อ๋อโอเคเพราะว่าเรานะครับตอนนี้ สร้างฟาร์มอยู่นะเพราะว่ายังไม่เรียบร้อยเลยนะครับจะกลับไปทำให้เสร็จนะฮะ ต่อเลยนะครับ โอเคนะครับเบอร์รี่หมดนะครับ ขอเก็บเบอร์รี่ตรงหลังบ้านนะฮะ ไปด้วยละกันนะครับโอเคเบอร์รี่ปลูกง่ายมากเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับมันนะฮะได้เก็บแล้วโอเคเลยนะครับ ผมว่า ใช้เวลานะครับในการปลูกเร็วกว่าปลูกข้าวอีกนะฮะ ด้านโน้นนะครับโอเคสว่างแล้วนะครับป่ะต่อนะครับ ทำงานกันต่อนะครับวันนี้ เร่งหน้าอย่างด่วนเลยนะครับก่อนที่เราจะไปนี่ เก็บข้าวก่อนนะครับ ต้องการเมล็ดข้าวนะครับด่วนตอนนี้นะฮะ เอ้ยลืมกล่องคราฟมาด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาวิ่งกลับไปคราฟนะครับเผื่ออะไรขาดเกินนะ โอเคโอเคไม่เป็นไรต่อ ทำงานนะครับสว่างแล้วนะครับ ขอหน่อยแล้วกันนะครับ มา ไหนๆก็มาเยี่ยมเยือนโอเคมา ขอบคุณครับมันดรอปมาให้นะครับคือต้องการอย่างนี้นะครับ ต้องการใยแมงมุมนะครับโอเคต่อเลยนะครับทำงานต่อนะครับถึงเวลาทำงานกันแล้วนะครับ มา รั้วอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้นะครับ สงสัยจะต้อง ต่อเพิ่มอีกสักชั้นหนึ่งนะครับขยับนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ ประตู เหลือแค่ติดประตูนะครับก็สำเร็จไปอีก1ฟาร์มนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ หมูนี่คงยังเลี้ยงไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่มีแครอทนะครับไม่มีมันสำปะหลังนะครับหรือว่า มันนะครับ โปเตโต้นั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่มันสำปะหลังครับพูดผิดนะครับผมพูดเล่นเหมือนกันนะครับ ขาดมันนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีมันมันไม่เดินตามนะครับเพราะว่า มันต้องใช้มันกินมันกับแครอทนะครับ เราจะเลี้ยงได้ตอนนี้ก็คือมีแต่วัวกับแกะนะครับ ด้านนี้มีวัวไหมนะครับ แวบๆว่าเคยเห็นแถวๆนี้นะแต่ไม่รู้ว่า มัน ไปไหนแล้วหรือยังนะครับ โอเคนะครับ ตัดแล้วก็ต้องปลูกนะครับขอปลูกก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับ ต้นไม้นะครับ ต้องอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ มา เรามาสำรวจดูซิ กระดูกไม่ติดมาด้วยติดมาอันเดียวนะครับ โอเคเราเห็น น้องวัวอยู่ด้านนะครับด้านเดียวกับสุนัขนะครับหรือหมาป่านะครับเดี๋ยวเรา แวะกลับไปเอา กระดูกนะครับ เราจะได้ให้ เลี้ยงน้องหมานะครับป้อนน้องหมาแล้วมันจะเป็นเพื่อนกับเรานะ โอเคขอกินเบอร์รี่อีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ กินบ่อยเหลือเกินนะครับเบอร์รี่หมดเร็วจริงๆนะครับโอเคกลับมาเอากระดูกนะครับ2 3พอไหมเนี่ย บางที4 5ชิ้นมันไม่พอเลยโอ้เป็น10นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป ตามหาเพื่อนเรานะครับ โอเคนะครับนี่ข้าวเรานะครับมา อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะนะครับน้องหมานะครับ ปกตินะครับอยู่ด้านนี้เยอะมากเลยนะครับ มา อยู่ไหนนออยู่ไหน ไปไหนหมดแล้ววะเนี่ย น่าจะดูด้านนี้นะครับ โอ้โหนี่ครับอยู่ด้านนี้จริงๆด้วยครับเหลือตัวเดียวนะครับที่เห็นนะครับ อ๋อน้องวัวเพียบเลยตรงนี้โอเคมา กระดูก มาเร็วน้องหมาเร็วไปอยู่กับเราเร็วมาทางด้านนี้ด้านนี้เพื่อน โอ้โหจะเซ็งดิโอเค คุ้มมากเลยขอบอกไอ้ตัวนี้ มาเพื่อนมา แค่กระดูกอันเดียวนะครับคุ้มเลย เป็นเพื่อนเราเลยนะฮะโอ้เรียบร้อยเลย ชอบนะครับมาเพื่อนเราได้เพื่อนแล้วไม่เหงาแน่นอนครับแบบนี้เรานะครับ มีน้องหมานะครับเป็นเพื่อนนะครับโอเคด้านนี้ล่ะมีเพิ่มไหมนะครับ ขออีกสักตัวดิ โอเคด้านนี้นะครับใช่เปล่าวะใช่ มาน้องหมามาไปอยู่กับเรามาเพื่อนกันเพื่อนกันมาเร็ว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 ไหนกระดูก จะหนีดิ ให้ของกินแม่หนีอีก อ่ะโอ้โห คุ้มมาก ไม่เปลืองนะครับขอบคุณมากครับพี่ไมค์ครับนะครับเพราะว่าปกติแล้วผมให้ 4 5 ชิ้นเนี่ยโอ้โหมันไม่สนใจเลยนะครับ มันเมินนะฮะเอาไอ้ตัวนี้ดิ ตัวนี้จะเปลืองหรือเปล่าครับเหมือนตัวอื่นว่าโอ้โหตัวนี้ก็ไม่เปลืองโอเค ขอบคุณครับพี่ไมค์ครับ นี่น้องหมาป่านะครับ นี่น้องหมาป่านะครับอันนี้ยังไม่รู้ว่ากินอะไรนะ น่าจะกินเนื้อ นะครับน่าจะใช้เนื้อป้อนปกตินะครับ โอ้โหด้านหลังเพียบเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเอามาเลี้ยงแค่นี้ก่อนมาน้องวัว มาเลยใครสนใจไปอยู่กับนะฮะอยู่กับเราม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 า โอ้โหตรงนี้นะครับ จะให้มันกินอะไรวะเบอร์รี่ป่ะ น่าจะเบอร์รี่นะมันน่าจะกินผลไม้อะ ไอสุนัขจิ้งจอกนะครับสายพันธุ์ใหม่นะครับ น้องฟอกเรานะครับ มาโอเคเพื่อนเพื่อนมาเห็นไม่ได้โอเคมาด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ เก็บเบอร์รี่แป๊บนะครับ มาลงมาลงมาลงมาด้านนี้โอ้โหสูงลิบเลยนะครับ มาเพื่อนนายอยู่ไหนบ้าง เพื่อนนายไปไหนหมดเนี่ยมาด้านนี้เพื่อนมาเร็วมาเร็วไปอยู่ด้วยกันเร็วเร็ว เดี๋ยวมาเรียก ด้านนี้หน่อยนะครับเพราะว่าด้านนี้มีเยอะเลยนะครับได้ มาหลายๆตัวนะครับจะได้ผสมพันธุ์ง่ายขึ้นนะครับขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับ มาขอไป2ก่อนแล้วกันนะครับ ง่ายดีนะครับเดี๋ยวเรา ไปฟาร์มเอานะครับมานะครับ มาอย่าเพิ่งเบื่อนะเพื่อนมารีบมาตามมาตามอย่าเบื่อจะเบื่อนะฮะ ตามมาเลยตามมาเลยนะครับด้านนี้ด้านนี้นะครับ โอ้โหโอ้โห ดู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  come on come on ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเพื่อนมา ด้านนี้เลย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อย่าเพิ่งเบื่อกันตามมาเร็วตามมาเร็ว มาแล้วมาแล้วนะครับ ภารกิจเรานะครับวันนี้นะครับ มานะครับ มาเลยมาก่อนได้ก่อนนะครับบอกไปก่อนโปรนี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะ มาเลยมาเลยนะครับ โอเคโอเคโอเค โอ้โหมันไม่เบื่อเราเว้ยเที่ยวนี้เว้ย โอ้โหมาเลยเพื่อนมา โอเคขอบคุณให้รางวัลอ่ะ ให้รางวัลเลยโอเคขอบคุณครับพี่ไมค์ครับ ปิดปิดวับเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ฟาร์มเรานะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ1ฟาร์มนะครับ เราได้ น้องวัวมาเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปแล้วก็ สบายแล้วนะครับโอเคนะครับต่อนะครับต่อเลย น้องแกะนะครับน้องไก่นะครับด้านนี้น่าจะเจอน่าจะมีนะครับ มานะครับ มาเลยมาเลยนะครับก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับ มาดูด้านนี้สินะครับ ไม่กลัวนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเรามีเพื่อนนะครับ buddy แล้วนะครับ ไปไหนไปกันนะครับ buddy ใหม่เรานะฮะด้านนี้ไปไหนหมดวะ น้องแกะน้องแกะโอ้น้องวัวเพียบเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหจะตกนี่ไม่เหลือนะฮะ ไก่ก็อยู่เคยอยู่ด้านนี้นะไปไหนหมดเนี่ย ขอดูด้านนี้หน่อยดิ เงียบกริบเลยนะครับ อ๋อตรงนู้นนะฮะไก่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ โดดลงไปจะคุ้มไหมเนี่ย โอเคตรงนี้นะครับมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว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 โอ้ตัวเดียวนะครับ เซ็งเลยนะครับ เจอแค่ตัวเดียวนะครับเจ้าแกะนะครับ มาด้านนี้นะครับด้านนี้ก็โอเคด้านนี้มีนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 2-3 ตัวนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ จะได้ พามันไป พร้อมกันเลยนะครับมา เพิ่งเบื่อนะเพื่อนมาโอเคโอเคมาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ เร็ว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  มันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้วรีบกลับกันนะครับ มา ทางขึ้นอยู่ไหนวะ อย่าเบื่อเพื่อนมาทางนี้ทางนี้ไปไหนไปไหนไปไหน มานี่มานี่มานี่เร็วเร็วสำหรับคลิปนี้เรามาถึงช่วงนาทีสุดท้ายกันแล้วนะครับก่อนที่เราจะจากลากันไปตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมาจนตลอดขอฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์และโปรดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมผม MAXEMAS ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่อีกครั้งในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ